ย่าย่า
ค่ะแม่
เธอจะไปไหนทำไมเธอสวยอย่างนี้
ฉันฉันจะไปงานแต่งแม่หนูเห็นแอนอรดีเขาใส่แบบสบายชุดสวยๆไทยประยุกต์เป็นไงแม่เหมือนไหม
<laughs> ค่ะ ก็เหมือนเหมือนคือที่มีผ่านี่นะลูก <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ นี่ <laughs> อ่ะสวัสดีครับพี่น้องค่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องค่ะยายาพาเพื่อนค่ะ
ยายสิทแปดหลอดค่ะพี่น้อง
ค่ะ กลับมาพอกับพี่น้องอีกแล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ
ที่เกริ่นกันไปที่คุณแม่แซวอ่ะคือ มือนี้เขาจะมาบอกถึงค่ะพี่น้องค่ะ งานแต่งเมื่อเช้านี้เองแต่ยังไม่สิ้นสุดนะพี่น้องงานพิธีเช้าก็คือพิธีเอ่อแห่ขันหมากแล้วก็พิธีผูกแขนข้อไม้ข้อมือนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมมาขึ้นมือเช้านี่อ่ะเป็นยังไงนะแม่
ค่ะ อ่าย่าย่าเฮากลับมาเว้าถึงเรื่องนี่เลยย่าย่าอ่า
ค่ะ
หลายคนพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนค่ะ ที่อยากรู้
ค่ะ
เรื่องสินสอด
นี่ พี่น้อง
นี่
สินสอดเอาเขาบอกเขาบอกสินสอดเลยพี่น้อง เชื่อว่าทุกคนน่ะอยากรู้เลยว่าสินสอดเท่าใด
อ่าเว้า อยากรู้เรื่องนี้เลยล่ะค่ะ
สำหรับอ่า เอฟ ซี บางคนที่ยังไม่ได้เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดของหมอลำใจเกินร้อยนะคะยายาสิบอกถึงเรื่องสินสอดให้ฟังค่ะสินสอดเมื่อเช้านี้
ค่ะ เป็นจั่งใด
ที่เปิดโชว์นะคะยังประมาณค่าไม่ได้ค่ะ แต่ยาย่าจะบอกคร่าวๆว่า
ค่ะ
เงินสดสี่ล้านค่ะคุณแม่
โอ้โฮ ค่ะพี่น้อง ค่ะ
เงินสดสดสี่ล้านบาทเมื่อเช้านี้
อื้อฮือ
แล้วยังไม่พอทองคำแท่งหนึ่งหนึ่งร้อยบาท
ค่ะพี่น้อง
ทองคำแท่งหนึ่งร้อยบาท
หมดไป
ยังค่ะยังไม่หมด
อ้าว มีหยังอีก
ต่อด้วยโฉนดที่ดินอีกสิบใบ
นี่ล่ะค่ะพี่น้องที่เพิ่นบอกว่ายังประเมินค่าไม่ได้
นี่ เพราะในนั้นเราไม่รู้ว่า
เราไม่รู้
มันมันมีจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ
นี่แล้วมันอยู่ที่ไหนบ้าง
อา
อ่า
บ่แม่นหมดเมืองขอนแก่นแล้วบ่อันนี้
ขยานอยู่พิธีกรเขาก็แซวอยู่เด้
เออ ป๊าดโธ่
อ่าแต่พิธีกรเขาแซวกันยังบอซ้ำแม่แต่ไปแซวดอก
แม่แตนว่า แม่เห็นแม่แตนไปกระซิบข้างลูกไผ่อยู่
เห็นบ้าว่าเออ
อ่า ตอนที่บอกว่าอยู่บ้านยังมีอีกเด้อน่ะแม่นบ่
นั่นนั่นล่ะ
นั่นล่ะแม่ก็เห็น
นั่นล่ะแม่
เป็นภาพที่น่ารักมากๆเนาะญาญ่า
แม่นล่ะนะพี่น้อง
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามื้อเช้าเนี่ยสร้างความชื่นมื่นให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้มาร่วมงาน
ค่ะ
ซึ่งงานเช้าก็ถือว่าคนคนมาร่วมงานก็เยอะอยู่นะแม่
ค่ะ เยอะเยอะเยอะค่ะ
เยอะอยู่เยอะอยู่แต่คิดว่างานเย็นจะเยอะกว่านี้
แม่นค่ะ
งานเย็นจะเยอะกว่านี้เพราะว่าน่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่พี่เอ่องานตอนเย็นน่าจะแบบสร้างความสนุกสนานนะนะแม่เนาะฉลองงานแต่งวันสันถอพี่น้องเป็นงานฉลองเมื่อเช้านี้เป็นงานพิธีการ
แม่น ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งช่วงเช้านี่ก็มี อ่า พวก อ่า เขาเอิ้นศิล อ่า ครูบาอาจารย์น่ะแหมพวกครูเพลงมากมายค่ะพี่น้องที่
ค่ะเยอะแยะมากมายเลย
อ่า มาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวคู่นี้ค่ะ
ค่ะ
มีไผแหน่คะญาญ่า
แมน อันดับแรกเลยจะขาดบ่ได้สำหรับก็คือ พ่อเมืองแม่เมืองขอนแก่นก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและภริยาของท่าน
ค่ะ พร้อมภรรยา ค่ะ
นั่นแหละแม่ก็มาเป็นพิธีเอ่อมาเป็นประธานในพิธี
ค่ะ
อ่าท่านก็เลยบอกว่า โอ้ยขอบอกขอบใจแล้วก็เอ่อชอบมากเลยที่ขอบคุณมากที่แอนกับบอยน่ะจัดงานแต่งที่
อา
ที่เอ่อจังหวัดขอนแก่นที่หอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
จังหวัด อา ค่ะ
เพราะว่านอกจากจะเชิญชวนให้พี่น้อง เอฟ ซี น่ะ
อา
เข้ามาที่จังหวัดขอนแก่น ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองขอนแก่นไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่า
แน่นอนค่ะ
มันเป็นงานใหญ่ระระดับจังหวัดระดับประเทศไปเลยก็ว่าได้เนาะแม่เนาะเพราะมันเป็นงานยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ แม่นค่ะซึ่ง อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ฮักแพงในตัว อ่า บอสบอยกับซ้อแอน เพิ่นก็ไป
ค่ะ
ไปตั้ง เดินทางแต่มื้อวานก็มีค่ะ
แม่เมื่อวานเมื่อวานทีมงานเท่ากับไปแต่เมื่อวานแหละแม่
เพิ่นก็สิไป แม่น แต่ทีมงานเราก็พูดถึงว่าการไปเช่าห้อง หรือว่าเป็นโรงแรมนี่ก็หลายห้องแล้วค่ะพี่น้อง
ใช่ ค่ะก็ถือว่านี่แหละพี่น้องถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองขอนแก่นไปด้วยที่ท่านผู้ว่าท่านได้กล่าว
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็มีไผอีก
จากจากท่านว่าก็มีอ่ามีนายห้างของท็อปไลน์ไดมอนด์ค่ะนายห้างของท็อปไลน์ไดมอนด์ก็มาร่วมแสดงความยินดี
แม่นค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคุณพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์กับ
แม่นค่ะ
กับภรรยานะคะก็มา
ค่ะ แล้วก็มีคุณพ่อสมจิต บ่อทองค่ะ
ค่ะคุณแม่ขา
แล้วก็มีคุณแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพรค่ะพี่น้อง
ค่ะ อาขาดบ่ได้บรมครูหมอลำคุณแม่ชวีวัน
ค่ะมี ค่ะ แม่นค่ะ
คุณแม่ชวีวันก็มาร่วมแสดงยินดีกับลูกความยินดีกับลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเรียกได้ว่ามันมันมันเต็มไปด้วยความชื่นมื่นความ
อา
ความยินดีความปิติ
ค่ะ
อ่ะยังบ่พอคือได้ละพี่น้อง ในช่วงจังหวะที่เอ่อมีสวมแหวน
อาๆ
อ่ะเขาก็มีโมเมนต์หอมจูบของเขานั่นแหละเขาก็เล่นกันนะเจ้าบ่าวคือจะทนบ่ไหวละพี่น้องอยากเข้าห้องหอเต็มที่
ๆ ค่ะ ค่ะ เออ
แหวนก็คือสวยมากเม็ดใหญ่มากทั้งคู่เขามีสลับแลกแหวนกันนะแม่เนี่ยสวมแหวนให้กันเมื่อเช้านี้
อา ค่ะๆ ๆ
เซตจากสวมแหวนพี่น้องก็เป็นพิธีการผูกข้อไม้ข้อมือ
ค่ะ
ซึ่งการผูกข้อไม้ข้อมือก็จะมีเป็นสองสี
อา
มีก็จะเหมือนจะมีเป็นสีส้มกับสีเขียวอ่าเหมือนว่าจะเรียกตามคิวนะแม่แบบให้ค่อยๆทยอยกันมานะ
อ๋อค่ะ ค่ะๆๆอา เพิ่นได้จัดเพิ่นได้จัดไว้ค่ะ
จะมีเวลาให้ผูกแขน จะได้เป็นระเบียบนะแม่นะจะได้ไม่ต้องแย่งกันจะได้ผูกผูกแขนอันทุกคนนะแม่คนที่ไปร่วมงานนะนะเป็นคิวเป็นคิวไป
ๆแม่น อาค่ะๆๆๆอ๋อ ค่ะ
แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ตรงที่แขกคนสำคัญหลายๆคนที่เป็นพ่อฮักแม่ฮักนะแม่
อา เฮ้ย อา ญาญ่า แม่เห็น
อืมแม่
ญาญ่าเห็นบ่ คุณแม่ที่เป็น อ่า อ่า แม่ฮักของคุณแอน
ค่ะ
อรดีนั่น เพิ่นขึ้นไปผูกแขนบ่าวสาว ญาญ่าเพิ่นหอบไปจั่งซี้
อืม สะอ่อนแห้ง
เออ
รุ่นอยู่ว่าแบ่งอีหยัง
เงิน ค่ะ เป็นปึก เป็นปึกพี่น้อง เพิ่นเอาไปใส่มือให้ลูกชายกับลูกสาวเพิ่นน่ะ
นั่น
เอิ้นว่าลูกเขยเพิ่นซะเออลูกเขยเพิ่นน่ะ
ลูกเขยลูกเขย
ญาญ่าเธอรู้บ่ปึกละเท่าใด
ตอนแรกอะพี่น้อง
อา
ตอนแรกยาย่าน่ะเห็นมันมันบ่ได้เห็นสีพี่น้อง
ค่ะ
ยาย่านึกว่าเป็นแบงค์ร้อยเป็นแบงค์ร้อยยาย่าก็โอ้ยปึกละหมื่นแบงค์ร้อยน่ะหมื่นฐานะเท่านั้นนะให้ว่าพี่คิดว่าหมื่น
อา อา ค่ะ ค่ะ แต่ที่ไหนได้
แบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยนะจ๊ะ
แสนหนึ่งพี่น้องปึกละแสน
ปึกละแสนเทิงให้ลูกสาว
สองแสน
เทิงให้ลูกเขย โอ๊ย เป็นภาพที่สุดประทับใจอีหลีนี่ล่ะค่ะ
แม่ น
นี่ล่ะ ค ความรักที่ออกจากใจแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าเพิ่นรักสองคนนี้
นี่
จริง ๆ เนาะ ยายาเนาะ
มันสืบเนื่องมาจากการที่คุณเป็นศิลปินคุณภาพคุณแม่คะเป็นศิลปินคุณภาพทำงานคุณภาพเอ่อเขาเรียกว่าซื่อตรงจริงใจกับแฟนเพลงแฟนคลับ
อา อา
แฟนเพลงแฟนคลับทำอย่างไรสื่อเสมอต้นเสมอปลายเขารักกันแบบไหนเขาชอบกันแบบไหนเขารักแฟนคลับของเขาแบบไหนเขาก็สื่อแสดงออกมาแบบนั้นเขาถึงมีแฟนคลับที่ที่รักแล้วก็แล้วก็คอยสนับสนุนคอย
แม่น ก็เลยได้ใจ แม่น ค่ะ ค่ะ
support เขาซึ่งเป็นจำนวนมากจริงๆดูจากวันนี้คือเป็นจำนวนมากจริงๆที่มาร่วมแสดงความยินดี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งคุณแอนนะคุณบอยเนี่ยก็คือในช่วงที่มีการแบบมาผูกแขนของไมค์ของมือนั่นเนาะ
ค่ะ
ก็ก็คงปลื้มปิติแหละก็คงปลื้มปิติทั้งครูบาอาจารย์บรมครูต่างๆที่เคารพนับถือดังมากอวยพรค่ะ
อา ที่ ค่ะ
ก็มีน้ำหูน้ำตาไหลแหละแม่เนาะเป็นธรรมดาความปิติค่ะ
ความปิติญาญ่าค่ะ
น่าจะมี
ซึ่ง ซึ่งพูดได้เลยว่าคู่นี้เนาะ เพิ่น เพิ่นชัดเจนตั้งแต่ทีแรกแล้วญาญ่าแม่นบ่ญาญ่าว่า
ค่ะแม่ แม่ที่สุด
เพิ่นคบกันด้วยความจริงใจแล้วก็ชัดเจนมาตั้งแต่ทีแรกเลยค่ะ
ค่ะ
จนมาฮอดมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมากเนาะญาญ่า
แม่น เพราะว่าช่วงหนึ่งก็คือดราม่าใดๆก็แล้วแต่นะเพราะว่าติดตามนะแม่เราติดตามเขามาตั้งแต่เขามีดราม่าเยอะๆ
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาน่ะจะจับมือกันเพื่อก้าวผ่านเนี่ยมันถือได้ว่าเขาไม่ยอมไม่ยอมปล่อยมือกันน่ะเพราะว่าเขาเขาตัดสินใจแล้วน่ะเหมือนเหมือนที่คุณแอนอรดีโพสต์ก่อนที่จะแต่งงานว่าชีวิตฉันมาไกลแล้วมันมันมันถอยหลังกลับไปไม่ได้แล้วก็หมายถึงว่าเขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายคนนี้แล้วเขาจะไม่ถอยหลังกลับไปแล้ว
อา บ่ยอมปล่อยมือกันค่ะ อา มา ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
นี่พี่น้องมันถือได้ว่าฉันฟินค่ะพี่น้องขานี่ล่ะมันมัน
เนาะ
มันบอกว่าถึงแล้วแม่เนาะเพราะเราไปดูเขาแสดงสดอะบ่อยมากที่เมืองเลยเนี่ย
<chuckles> แม่นค่ะ แม่นแม่นค่ะ
เขาเข้ามาทุกครั้งเราก็ไปเกือบทุกครั้ง
ค่ะ งานนี้ก็ฟินจิก จิกหมอน หมอนเปียกไปหลายใบคือกันค่ะมีตั้งแต่ภาพสุดประทับใจอีหลีค่ะ
อ่ะ แมนฟินในช่วงเช้าไปแล้วพี่น้องอย่าลืมช่วงแรงงานแรงงานแรง
งานแลงแฮ่งสิบ่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้บ่ญาญ่า
แมนเพราะว่าทางทีมงานของพวกเฮาเนี่ยเนาะแม่เนาะกลับไปที่ขอนแก่นแล้วจำนวนหนึ่งเหลืออีกอีกเซตหนึ่งสิไปสมทบตอนแรกนี่กันนะสิพอกันที่งานคุณบอยศิริชัยตอนแรกนี่ที่หอประชุมกาญจนาภิเษก
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะเศร้านี่ก็มาเว้าถึงเรื่องนี่ยังไลฟ์ไม่จบนะแม่ผูก
ยังผูกแขนบ่ทันแล้ว
ผูกแขนฮอดบ่ายสองกันมาแล้วอยู่เมื่อว่าบ่ายสองกันมาแล้วผูกแขนเฉพาะผูกแขนพี่น้องโคตรหลายแห้ง
บ่ทันแล้ว อืมหลาย ค่ะ
นั่นแหละพี่น้องกะฝากไปให้ให้แม่ซิฝากดีกว่า
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจ
อ่ะ
อ่า อวยพรให้คู่บ่าวสาว
ค่ะ
คู่นี้เนาะ
อืม
อันนี้แม่นเราบ่ได้ไปด้วยตัวเอง
นี่
เราก็สามารถอวยพรได้เดะ
เออ
อาอวยพร
ให้แม่ดีกว่า
อวยพรให้ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรค่ะ
ค่ะ
ให้เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บารมีกันไปตลอดตลอดไป เฮง ๆ ปัง ๆ เด้อ แล้วก็สุดท้าย ฟ้าว ๆ ให้มีลูกมีหลาน ให้มีน้องโรเล็กเร็ว
โอ้ยพูดถึงโรเล็กพูดถึงโรเล็ก
ๆจ้า อ้าว
ไอ้
เธอ อะไรเธอ
ฉันลืม
ว่าจั่งใด
พี่น้องมีของ
<chuckles> ฉันล่ะตกใจเธอ
ของของอันนี้แหม
อิหยัง
สินสอดน่ะ
อา
มีนาฬิกาโรเล็กสี่เรือน
บ่
สี่เรือนใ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 น
โอ้โฮ ค่ะ ในในของขวัญเหรอ
ในไอเนี้ยแม่ในสินสอดอะ
ในอะไร อ๋อในสินสอด
นาฬิกาโรเล็กสี่เรือนไม่ว่าแม่ว่าถึงโอ๊ยพี่น้องโอ๊ยเกือบลืม
อ๋อ เอา ช้ำ
นาฬิกาโรเล็กอีกสี่เรือนโอ้ตายแล้ว
อ่านี่แหละค่ะพี่น้องเอาให้ย่าๆอวยพรมั่ง
ฉันลืม อ่ะก็ขอให้คุณแอนอรดีแล้วก็คุณบอยสิริชัยนะคะครองคู่กันไปตลอดเลยไปตลอดชีวิตถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรที่สำคัญมีน้องโรเล็กออกมาให้ปีนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ให้มีข่าวดีปีนี้ต่อจากนี้เลย
แม่นค่ะพี่น้อง
แมนให้มีข่าวดีปีนี้ไปเลยปั๊มไวๆเลยโอ้ยอยากขอโทษนะคะลืมสินสอดที่มีโรเล็กก็เลยอ๋อโรเล็กลืมนิดนึกได้พอดีเลยพี่น้องค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะสุดท้ายเนาะค่ะ
อ่ะ
ก็เฮาสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิมีคลิป อ่า ช่วงหลังงานแรงอีกค่ะ
งานแรกงานแรกงานแรกแล้วสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี่ก็แค่นี้ก็เนาะย่าๆสวัสดีค่ะพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ